สุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู
ค่ะ
นำส่วนราชการพร้อมภาคส่วนต่างๆ อาทิสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ที่ทำการปกครองจังหวัดสำนักงาน คุมประพฤติหน่วยงานภาคีเครือข่ายและภาคเอกชนกับร่วมกิจกรรมทาสีทางม้าลาย บริเวณทางม้าลายสี่แยก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับบนทางหลวงหมายเลข 228 เนื่องในวันความปลอดภัย ของผู้ใช้ถนนนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 21 มกราคมของทุกปีนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีความสำคัญยังไงน้องอีก
จะเป็นกรณีสูญเสียคุณหมอกระต่ายค่ะ บุคลากรสำคัญของประเทศชาตินะคะที่ท่านโดนรถ
ครับ
บิ๊กไบค์ชนตรงทางม้าลายค่ะ
ครับ
ก็อันนี้เพื่อย้ำเตือนให้ทุกท่านตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ และมีจิตสำนึกในการที่จะเคารพกฎจราจร มีวินัยในการขับขี่และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนอย่างจริงจังนะคะ โดยกฎหมายทางม้าลายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้ท้องถนนปลอดภัยและช่วยลดอุบัติเหตุได้มากขึ้นค่ะ กฎและข้อบังคับนะคะ ให้รถที่วิ่งบนท้องถนนต้องชะลอความเร็วก่อนถึงทางม้าลาย และหยุดรถเพื่อให้คนข้ามถนน ซึ่งถ้าหากขับขี่รถชนคนที่เดินเท้าจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตบริเวณทางม้าลายถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะ
ครับอันนี้ก็ ส่วนมากทางม้าลายก็จะมีจุดที่เป็นชุมชนอย่างเช่น หน้าโรงเรียน
ใช่ค่ะ
หรือตรงที่มี
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะครับ
ตลาดประมาณนี้ค่ะ
โดยเฉพาะหน้าโรงเรียนเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ เพราะว่าเป็นเด็กนักเรียนข้ามถนน
เป็นเด็กนักเรียนนะครับ
ค่ะ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่ชัย จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูจัดงานสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เนื่องในวันยุทธหัตถีนะคะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ก็นายสุวิทย์จันทวรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่าของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ได้พร้อมใจกันมาทำพิธีบวงสรวงถวายราชสักการะแด่ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยทำให้ประเทศไทยไม่เป็นเมืองขึ้นของใครจวบจนปัจจุบันค่ะ และเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณของประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีต่อพระองค์นะคะ
ครับ
โดยมีการวางพานพุ่มดอกกุหลาบสีแดงค่ะ จากส่วนราชการต่างๆ และขบวนอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เพื่อขึ้นประดิษฐานณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยนางรำร่วมฟ้อนจำนวนมากค่ะ ภายในงานมีการออกร้านกาชาดค่ะ ร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์มากกว่า 60 ร้านค้า รวมถึงมีการจัดการประกวดหลายประเภทเลย อาทิประกวดเขยต่างชาติ ประกวดการทำอาหารถิ่นพื้นเมืองลุ่มภูนะคะ แล้วก็การแสดงศิลปินต่างๆ มากมายเลยนะคะ อันนี้งานยังมีอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 27 มกราคมค่ะ 2567 นะคะ
ครับแล้วก็ในงานนี้ยังมี
ค่ะ ในงานนี้มันมีบูธของทางเกษตรค่ะ มาจัดบูธเกี่ยวกับป้องกันแก้ไขปัญหามลพิษนะคะ
ครับ
ก็คือการหยุดเผา เพื่อที่จะลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ก็คือมีการใช้ฟางข้าวมาทำการหมักให้เป็นเชื้อเพาะเห็ดแล้วก็เอาเชื้อเห็ดเนี่ยเข้าไปแล้วก็ทำเป็นเพาะเห็ดนะคะ เป็นพวกเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้า เขาก็ได้ทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อลดการเผาฟางข้าวนะคะ แล้วก็ลดฝุ่นลดมลพิษด้วยค่ะ
แทนที่จะเอาฟางข้าวไปเผาเนาะ
ใช่ค่ะ
พวกตอซังพวกอะไร
ใช่
แล้วก็ในงานนี้